สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อการเพิ่มถูกใจใน TikTok นั่นเองนะคะ วิธีนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลย ไม่ใช้รหัสผ่าน ไม่ต้องห่วง Account จะถูกแบนด้วยนะคะ เพราะส่วนตัวก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะ วิธีนี้ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ ก่อนจะมาทำกันก็อย่าลืมตั้ง Account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเอง วิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ เคล็ดลับของเราวันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็คุณภาพดี ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะ นี่จะเป็นช่องทางของการสมัครใช้งานนั่นเองนะ สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กค่ะว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการทดลองใช้เว็บไซต์แล้ว เราจะเข้าสู่ระบบมาแนะนำกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจอยากใช้บริการ อยากเข้ามาลงทะเบียนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ อย่าแปะลิงก์ไว้ให้นะ เมนูแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาใหม่นะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางการเติมเงินนั่นเองนะคะ มีให้สามช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet หรือว่าคริปโตนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ ง่ายๆมากเลยนะ ส่วนใครนะคะที่สแกน คิว อาร์ Code ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็ได้โบนัสจากเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เราจะกลับไปที่ หัวข้อของเรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มหัวใจใน TikTok นั่นเองนะคะ แล้วก็จะกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ในหน้านี้นะคะก็เป็นหน้าต่างของเมนูคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ วันนี้เราจะมาเลือกของ TikTok นะคะ หมวดหมู่นะคะ เราก็กดไปที่เพิ่มหัวใจนะคะ บริการก็จะมีบริการหลากหลายบริการเลยค่ะ มีประกันไม่มีประกันนะคะ มีเรทราคาเท่าไหร่นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนนะ วันนี้เราจะมาเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์เรากลับที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยที่เว็บไซต์ทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณหนึ่งบาทนะคะ ต่อสองร้อยใจก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับการเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อตรงหน้านี้ได้เลยนะคะ กดตามได้เลยนะคะ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะคะ ก็ลิงก์โพสต์ของเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่เราใช้บริการไป แล้วก็มีฐานะรอดำเนินการนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ติดขัดอะไรก็สามารถติดต่อที่ช่องทางการติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าต่างนี้นะคะ ก็คือการติดต่อแอดมินนั่นเองนะคะ สามารถแอดไลน์มุมบนนี้กับมุมขวานี้นะคะ หรือจะใส่เลขออเดอร์ แจ้งปัญหา แจ้งหมวดหมู่ พิมพ์ข้อความ ใส่รูปภาพก็แจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็สามารถมาดูบริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงแท็บตรงนี้ได้เลยนะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ในหน้าต่างนี้นะคะ ก็คือบริการทั้งหมดนั่นเองนะคะ จะอธิบายคำแนะนำต่างๆนะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ บริการไหนพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ ในหน้านี้ก็อธิบายให้เราครบเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เราสามารถกดเข้ามาดูในหน้านี้ก่อนได้นะคะ เข้ามาศึกษาบริการกันก่อนได้นะคะอันนี้ก็มาแนะนำกันเลยนะ ส่วนใครนะคะที่ลงทะเบียนมาแล้วใช้บริการแล้วถูกใจกับบริการถูกใจกับราคานะคะ ชอบนะคะ ที่จะใช้บริการแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากแชร์อยากแบ่งปันอยากหารายได้นะคะ ในเว็บไซต์ก็ยังมีเมนูแนะนำเพื่อนมาให้ด้วยนะคะ ช่องทางนี้เลยนะคะ สามารถนำลิงก์นะคะคัดลอกไปแชร์ต่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปใช้งานเข้ามาใช้บริการนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ หน้าต่างนี้ไม่ใช่แค่แนะนำนะคะ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้เราด้วยนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์เคมโซเชียลนั่นเองนะเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดใจของเราอยู่ที่ สิบเอ็ด ใจนะ แล้วก็จะมารีดึงทีนะคะ เอาละค่ะ ยอดใจของเราก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ เราก็รอสักครู่นะคะ ระบบก็รันตามคิวรันตามออเดอร์เลยนะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ ใจเย็นๆกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วยอดก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก สิบเอ็ด ใจนะคะ ตอนนี้ก็เป็น สองร้อยสิบสอง ใจนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ระบบก็มียอดแถมให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นั่นเองนะคะ คือเว็บเคมโซเชียลนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วทันใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทำตามที่เราแนะนำก็ได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินได้หมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาลงทะเบียนกันก็ได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ